สวัสดีครับผมพยัคฆ์ สตูลครับ
วันนี้เจอกับดอกไม้ไฟไม่เคยเจอ
ไม่เคย
วันนี้ร้อยสิบนะ
ครับ
เราก็ซ้อมอยู่เกียรติเพชรนะ
ครับ
กี่วันแล้วรอบมารอบนี้
ก็สองอาทิตย์ครับ
เรายังไงมวยฝีมือไหม
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้นี่เคยเห็นในคลิปเขาไหมเป็นสไตล์ไหน
เห็นครับเขา มวยซ้ายฝีมือ
เราชกมวยมาตอนนี้รวมๆเท่าไหร่แล้ว
สองร้อยครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสี่ห้าสิบห้า
ปีนี้อายุ
ยี่สิบห้า
คุมกี่โลรอบนี้
สี่ห้าโล
รอบที่แล้วชกร้อยเท่าไหร่
สิบสองครับ
วันนี้โหลดโหลดลงมาหน่อยนะ
ครับ ครับอ้วนครับกลับมาไฟแรกครับ
อ่า อ่าไฟแรกเราไปไปไหนไปชกสามยกเหรอ
ไปทีมชาติมา
อ๋อทีมชาติมาแล้วก็กลับมาไฟนี้
ครับ
แล้วเป็นไงล่าสุดจำได้ไหมชนะใคร
ชนะสิงห์เพชรครับ
ที่
ช่องเจ็ดครับ
คนจิตศรีอ๋อนานหลายเดือนแล้วนี่
สามสองสามเดือนแล้ว
อ้าวลูกหลานจากจังหวัด
สตูลครับ
ฝากแฟนครับเชียร์ในเล็กสตูลเอา
ครับก็จากรุ่นเกียรติอัปนีเกียรติชนะเหมือนเดิมเลย
โอเคขอชูดีครับผมโอเคผมน้องชาย
สวัสดีครับ
ดอกไม้ไฟวันนี้เจอกับพยัคฆ์ไม่เคยเจอนะวันนี้ร้อยสิบเป็นไงเมื่อเช้ามา
ผ่านครับ
ผ่านเรียบร้อยไปซ้อมอยู่ที่
คันตีอุบลครับ
กี่วันนะซ้อมมารอบนี้
สามอาทิตย์ครับ
เราเคยชกกลางวันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเหรอมาที่นี่ครั้งแรกไหม <laughs> สนุกแน่นอนวันนี้ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
เก้าปีครับ
เราประเภทมวยสไตล์ไงซ้ายฝีมือหรือว่ายังไง
บูครับ
บูใช่ไหมชกมวยมาทั้งหมดรวมๆสามไฟหลังเลยชนะกี่ไฟ
งานแปดสิบครับ ไฟหนึ่งครับ
ไฟหนึ่งล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ร้อยแปดครับ
วันนี้ร้อยสิบนะก็ถือว่าชกกลางวันนะนะอ้าวเห็นไหมเขาสไตล์ไงไอ้ไอ้พยัคฆ์เนี่ย
ที่มือครับ
เขาไปชกทีมชาติมานะหมัดเขาคมมากกันหมัดอย่างเดียววันนี้
ครับ
เอาอะไรไปสู้กับพยัคฆ์วันนี้
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะเอาท้าถ่ายลูกขยาวว่ะข้างใน
น่าจะผมยาวกว่านี้
เอาเราคนจากจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
มาช่องเจ็ดสีครั้งแรกวันนี้นะอ่าฝากให้ทางบ้านเชียร์เราหน่อยวันนี้
ฝากพี่น้องชาวอุบลด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับผมโอเค